มาที่พิธีสถาปนาหนึ่งในองค์กรที่ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลานะครับ หอการค้าจังหวัดสงขลาจัดงานสถาปนาคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดสงขลาสมัยที่ สิบเก้า ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เดินหน้าขับเคลื่อนการสร้างความแข็งแกร่งให้จังหวัดสงขลากลับมาเป็นศูนย์กลางการค้าภาคใต้อีกครั้งครับ ที่ห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมบุรีศรีภูคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์หาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับหอการค้าจังหวัดสงขลาจัดงานพิธีสถาปนาคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดสงขลาสมัยที่ สิบเก้า ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีสถาปนาคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดสงขลาสมัยที่ สิบเก้า ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และกล่าวแสดงความยินดีพร้อมด้วยนายอัมพลพงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายวัฒนาธนาศักดิ์เจริญ รองประธานกรรมการหอการค้าไทย มีนายไพเจนมากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา พลตำรวจโทสาครทวงมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ครับ และมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน พร้อมมีพิธีส่งมอบตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสงขลา โดยมีนายกวิศพงศ์สิริธนานนท์สกุล อดีตประธานหอการค้าจังหวัดสงขลา ส่งมอบให้กับนายธนวัฒน์ภูลศิลป์ ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาคนปัจจุบันครับ
นายธนวัฒน์ ภูลศิลป์ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาได้มีการแถลงนโยบายและพันธกิจหอการค้าสมัยที่ สิบเก้า โดยเปิดเผยว่าหอการค้าจังหวัดสงขลาได้จัดงานสถาปนาคณะกรรมการสมัยที่ สิบเก้า ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแนะนำคณะกรรมการพร้อมแถลงแผนงานนโยบายในช่วงการบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์เป็นสถาบันหลักในการส่งเสริมธุรกิจให้มีศักยภาพสร้างความแข็งแกร่งด้านการค้าการลงทุนและการตลาดและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการพร้อมร่วมขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์จังหวัดกลุ่มจังหวัดประสานความร่วมมือภาคเอกชนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมด้วยนวัตกรรมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนและดึงนักธุรกิจรุ่นใหม่ วาย อี ซี สงขลาเข้ามาเสริมการทำงานเพื่อระดมความคิดเห็นแต่ละภาคส่วนไปสู่เป้าหมายร่วมกันอย่างชัดเจนนั่นคือการขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจหาดใหญ่สงขลาให้กลับมาเป็นศูนย์กลางการค้าของภาคใต้โดยเร็วภายหลังจากได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างหนักจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ซึ่งภารกิจสำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนมี สอง เรื่องนะครับ ก็คือเร่งสร้างแลนด์มาร์คใหม่เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ดึงศักยภาพของจังหวัดสงขลา อาทิความสวยงามของสองทะเลได้แก่ทะเลอ่าวไทยและทะเลสาบสงขลา ความเป็นเมืองเก่าสงขลา การมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ทวด มีปอดในเมืองเขาคอหงส์ การค้าชายแดนและอาหารที่อร่อย มาสร้างให้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมือง และการผลักดันการลงทุนเขตเศรษฐกิจพิเศษต่อยอดนิคมอุตสาหกรรม Rubber City Duty Free Zone Smart City และจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตนะครับ โดยจะต้องขับเคลื่อน สาม เมืองไปพร้อมๆกัน คือจังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่ และอำเภอสะเดา ตามบริบทที่แตกต่างกันครับ
แต่สิ่งที่ จะต้องดำเนินการของสงขลาและหาดใหญ่คือจะต้องต้องสร้างแลนด์มาร์คใหม่ให้เกิดขึ้นให้ได้ คือเรามีของดีอยู่เยอะ เรื่องที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่วนเรื่องของการลงทุนการค้าเราจะต้องขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ให้มีนักลงทุนมาลงทุนให้เต็ม เพราะตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ รวมถึง Rubber City ก็ต้องมีการต่อยอดและขับเคลื่อนไปสู่ ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่จะเกิดขึ้น แล้วที่สำคัญจะนะอุตสาหกรรมเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตตรงนั้นก็อาจจำเป็นที่จะต้องร่วมกันผลักดันเพื่อให้เกิดการลงทุนที่เป็นเมกะโปรเจกต์ครับ สิ่งที่ต้องทำในอนาคตก็คือจะต้องทำให้ระดับรากหญ้าแข็งแข็งแรง สิ่งที่จะเข้มแข็งได้ก็หนึ่งก็คือต้องเปิดเมือง อันที่สองจะต้องทำให้เศรษฐกิจมันเคลื่อนไหวเงินมันหมุนในระบบอีกส่วนหนึ่งจะต้องต่อยอด อาชีพเขาให้ทันกับโลกทางเทคโนโลยีโลกที่เปลี่ยนแปลงไปทางตลาดการค้าการลงทุนและตลาดออนไลน์
ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ปาฐกถาพิเศษ วิกฤตการท่องเที่ยวสู่การพลิกฟื้นเศรษฐกิจจังหวัดสงขลา มีการวิเคราะห์เศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้า ผ่านระบบโฟนอิน มีการมอบโล่รางวัลหอการค้าจังหวัดสงขลา ให้แก่บุคคลดีเด่นด้านส่งเสริมและสนับสนุน กิจการของหอการค้าจังหวัดสงขลา บุคคลดีเด่นด้านส่งเสริมบำเพ็ญประโยชน์ และจิตบริการสาธารณะ นักธุรกิจดีเด่น สื่อมวลชนดีเด่น บุคคลดีเด่นหอการค้าจังหวัดสงขลา และองค์กรสนับสนุนกิจกรรมหอการค้าจังหวัดสงขลา
ทั้งนี้มีการมอบเงินบริจาคให้กองทุนเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งร้อย ปีสมเด็จย่า คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จำนวน หนึ่งแสน บาท และมอบทุนการศึกษาจำนวน หนึ่ง ทุนครับ